สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่นะคะ ที่เดิมนะคะ มาพร้อมกับสายลมนะคะ ในตอนเช้านะคะทำคลิปไว้นะคะ ก็ วันนี้ใบเตยมาทำคลิปนะคะ Pick a Card แบบ random นะคะ กับหัวข้ออะไรดี ข้อความจากนางฟ้านะคะ ข้อความจากนางฟ้าเนาะ มาในหัวข้อนี้นะคะ ใครที่เข้ามาด้วยความบังเอิญนะคะ เจอกันด้วยความบังเอิญก็ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ข้อความจากนางฟ้าถึงคุณตอนนี้นะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเราบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ5เหรียญนะคะ ควีนดาบ ชาริออตนะคะ บางท่านเนี่ยนะคะกำลังรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะคะ ถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจ ถ้าคุณมีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก หน่วงๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องหาเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมะนะคะ อยู่กับความสงบนะคะ หรืออาจจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะสักวันสองวันนะคะ เพื่อพักกายพักจิตให้ตัวเรามีพลังงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอ้โห ลมแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย มีพลังงานที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ บางท่านอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ธาตุดิน ธาตุลมขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ Judgment ขึ้นมานะคะ หากต้องการความจริง หากต้องการความชัดเจนนะคะ เราก็จะได้ความชัดเจน ก็จะได้รับความจริงนะคะ 5 ไม้ 10 ไม้นะคะ ช่วงนี้อาจจะวุ่นวายสักหน่อยในเรื่องของการงานนะคะ ภาระที่หนักอึ้งที่เราจะต้องรับผิดชอบนะคะ หากมันเป็นความหนักความเหนื่อยนะคะ มันก็จะคลี่คลายนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด เราเองจะได้รับข่าวสารดีๆนะคะ จะได้รับข้อความดีๆจากจักรวาล จากนางฟ้าเทวดาประจำตัวของเรานะคะ โปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำมาตลอด งานที่เราตั้งใจทำมาตลอด จะราบรื่น จะสำเร็จ จะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หากเป็นโครงการที่ทำมานานแล้วนะคะ โปรเจกต์ที่ทำมานานแล้วไม่สำเร็จสักที มันก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตั้งจิตตั้งใจเอานะคะ อะไรที่มันเป็น เรื่องดีๆ อะไรที่มันเป็น ความเขาเรียกว่าอะไร ความพยายามของเรานะคะ ก็คีปตรงนั้นไว้ เก็บตรงนั้นไว้นะคะ แล้วก็ความฝันความหวังบางอย่างเนี่ย ก็ควรจะเก็บไว้ในใจนะคะ บางเรื่องเนี่ย ไม่ควรจะเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ไม่ควรจะเอาไปเล่าให้คนอื่นฟัง ไม่ควรจะเอาไปบอกต่อนะคะ ควรจะเก็บมันไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เรามีไอเดีย มีความคิดอะไรใหม่ๆเนี่ย เก็บมันไว้ก่อนนะคะ มันมีโอกาสที่เราจะโดนก๊อปปี้ผลงานเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องกล้ามเนื้อนิดนึง กล้ามเนื้อ สายตานะคะ ฮอร์โมน มดลูก ถ้าผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมาก อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้อง อย่างที่บอกแหละ หาเวลาไปพักผ่อน Temperance ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณไม่สบายอยู่ ตอนนี้มีอาการป่วยอยู่นะคะ ก็อาการจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ มันมาเป็น 555 เลยนะคะ วันนี้ 5 ดาบ 5 ถ้วย 5 ไม้ แล้วก็มี 1 ดาบ ชัยชนะนะคะ ความชัดเจน ความกระจ่าง ช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์เบื่อๆ เหนื่อยๆ หน่ายๆอยู่นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นความเหนื่อยความหน่าย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้นะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้มันมี energy ดีๆ พลังงานดีๆขึ้นมาเนาะ ขอให้เรา หาเวลาให้กับตัวเองด้วยนะคะ ไปพักกายพักจิตพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาเองนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ